ขอบคุณ สามพันแปดร้อย ไลค์ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อย่าลืมผมไหว้เขาเลิกไหว้พระเช้าเช้าแบบนี้มาเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เราจะได้เห็นพระอาทิตย์มาไหว้พระตอนเช้า
พ่อทานน้ำขิงนะคะ หลังอาหาร
ยังไงก็ไม่ต้องมีใครสั่งว่าคุณต้องทำอะไร ไม่มีเจ้านาย ชีวิตนี้ดีจริง
ขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมชมและยังให้กำลังใจอยู่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
มาเริ่มภาษา แล้วมีความสุขพบกันพรุ่งนี้
พ่อทานข้าวอิ่มแล้ว แล้วพ่อก็ทานยาหลังอาหารแล้วจ้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ เอ้ย
อืม
เอ้ย เห่าอะไร ไม่เอา ไม่เห่า
อืม
ไม่รู้วิ่งไปเห่าใคร อ๋อ ได้ยินเสียงแม่
อืม
ได้ยินเสียงแม่ออกไปเห่าแม่
อืม
ได้ยินเสียงแม่ออกไปเห่าแม่
ไปแล้ว ไปแล้ว
อยู่ตรงนู้น <laughs> มีหมาน้อยตัวหนึ่ง <laughs> หมาน้อยตัวหนึ่งอยู่แถวแถวนี้ วิ่งไปอยู่ตรงนู้นละ เห่า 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 แต่จะกระดิกหางดิ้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 งไง
อืมไปแล้ว ร่ม
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ยังอยู่และยังให้กำลังใจอยู่นะคะ พ่อเช็ดปาก <laughs>
ไป ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้าร่วมชมและยังอยู่ให้กำลังใจนะคะขอบคุณสี่พันหนึ่งร้อยไลค์ค่ะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ขอบคุณผู้อุดหนุนสินค้าคุณตานะคะ
ทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสจังหวัดพิษณุโลก
ถ้าใครอยากจะอุดหนุนก็จิ้มไปที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนะคะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะติดตามกลับนะคะ
วันนี้เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสอำเภอเมืองพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลก
ขอบคุณน้องออฟสวนปันรักนะคะให้ดอกกุหลาบมาสองดอกแล้วก็ให้หัวใจสีส้มคุณตาหนึ่งดวงนะคะขอบคุณมากค่ะ
ทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีที่จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โครงการที่ได้รับพระราชทานอาทิ เรื่องการเพาะปลูกข้าวพันธุ์ปทุมธานีหนึ่ง ซึ่งเป็นการเพาะปลูกโดยไม่ใช้สารเคมีและการเพาะปลูกด้วยวิธีอินทรีย์
ใครสนใจกระดาษทิชชู่จิ้มไปที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนะคะ
เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ใช้จะเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานที่ผลิตโดยศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ มูลนิธิชัยพัฒนา เพื่อเป็น ศูนย์เรียนรู้แก่ประชาชนและกำลังพลในการปลูกข้าวแบบอินทรีย์ ด้านการปรับปรุงบำรุงดินในพื้นที่ สี่ร้อยสี่สิบสาม ไร่ พบปัญหาดินเป็นกรด มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยพืชสด
พ่อกินข้าวอิ่มแล้วกินหมดชามเลยมีกำลังใจ
การปฏิรูปแปลงนาให้สามารถเก็บกักน้ำได้ดีขึ้น
จากทุกท่านนะคะ
มีการทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยปลูกหญ้าแฝก เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเกษตร นอกจากนี้มีโครงการตำรวจพันธุ์ดีจังหวัดพิษณุโลก เริ่มดำเนินการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรวัดโบสถ์เป็นพื้นที่
พ่อจ๋า
สี่สิบเอ็ด ไร่ มีข้าราชการตำรวจในพื้นที่ดูแลเข้าอบรมที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชกสิกรรมเพียงสิริ
<laughs> เดี๋ยวพ่อจะไปแปรงฟันหรือยัง
โดยนำพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ที่ได้ในพื้นที่ดูแลเข้าอบรมที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชกสิกรรมเพียงสิริ
<laughs> เดี๋ยวพ่อจะไปแปรงฟันหรือยัง
โดยนำพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ที่ได้พระราชทานมาขยายผลต่อ
เดี๋ยวพ่อจะไปแปรงฟันนะคะ
จากผลผลิตที่ได้นำมาประกอบอาหารกลางวันให้กับข้าราชการตำรวจตามโครงการครัวปันสุข ได้รับความสนใจจากคนในพื้นที่ และจะส่งเสริมต่อยอดให้เป็นแหล่งเรียนรู้การทำเกษตรที่ถูกต้อง โอกาสนี้พระราชทานข้าวสารปทุมธานีหนึ่งแก่ผู้แทนกองทัพบก ข้าวสารหอมมะลิแก่แม่ทัพภาคที่สาม เพื่อโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย เมล็ดพันธุ์พืชแก่ผู้บังคับกองพันทหารม้าที่หนึ่ง
อุ๊ยพ่อเอานั้นไปเก็บ
และผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลก จากนั้นทอดพระเนตรศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานขึ้นช่วยเพื่อนพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง
พ่อไปที่หน้าตู้เย็นแล้วนะคะ
โดยผลิตพันธุ์ปลานิลจิตรลดา เพื่อพระราชทานแก่ราษฎรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้พระราชทานพันธุ์ปลาไปแล้วกว่า เจ็ดล้านเก้าแสนตัว จากผลสำเร็จที่ได้
อ่ะถอยมาแล้ว พ่อถอยมาแล้ว
มีหน่วยงานมาศึกษาดูงานกว่าหมื่นคน นอกจากนี้ยังจัดทำข้อมูลการวางไข่ของปลาในบ่อเลี้ยงแต่ละชนิด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขยายพันธุ์ปลาต่อไป
พ่อเอาอีกแก้วหนึ่งไปเก็บตู้เย็นนะคะ